ลัดดาแซ่หลีครับท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดฮอด
<laughs> อยู่บ้าน อยู่บ้านจะอยู่ไสล่ะครับเนี่ย
มีมีโค มีโฆษกใหม่แล้วนะคะ
ก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ล่ะ
อ๋อค่ะ
เออเพราะความรู้ไม่หมดไปไหนเนี่ยนะเรื่องประกัน
ยินดีค่ะยิน
ใช่ค่ะ
สังคมท่านลัดดาอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่บ้านขอนแก่นนะครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพวันก่อนผมคุยกับท่านสุชาติชมกลิ่น
อืม
บอกว่าท่านโฆษกลัดดาเกษียณไปเนี่ยท่านบอกว่าเป็นคนเก่ง
ค่ะ
นะนี่บอกให้ว่าเจ้านายเดิมก็เคยท่านชมมาว่าท่านลัดดาเป็นคนเก่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณท่านค่ะ ที่เมตตาค่ะ
อืมผมก็เลยรับสมอ้างเลยว่าก็เป็นที่ปรึกษาของรายการนะครับ
ตอบได้ชัดเจน มีคำถามอะไรโทรหาตอนไหนตอบได้เลย
ชัดเจน ชัดเจน คนถามเมื่อกี้คือคุณพี่คุณลูกชิ้น
คุณพี่ลูกชิ้นค่ะ สวัสดีคุณลูกชิ้นอีกรอบ
ค่ะ
คุณลูกชิ้น
ค่ะสวัสดีค่ะ อยากถาม
อืม
พูดได้เลยนะคะ <laughs> อยากถามว่า
ได้เลยครับถามว่า
เราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราพักอยู่บ้าน ทีนี้โรงงานเขาจ่ายให้เราหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แล้วทีนี้ที่หมอ หมอให้ใบรับรองแพทย์ออกมาประมาณเกือบสองเดือนนะคะ แล้วทางประกันสังคมน่ะ จะจ่ายยังไงคะ ตามค่าแรงหรือว่าจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะคะ อยากรู้แค่นี้นะคะ
อ๋อ ค่ะก็คือต้องถามก่อนว่าเจ็บในงานหรือเจ็บนอกงาน
ค่ะ อยู่พอดีออกเลิกเลิกงานออกมาเลยรถมา
อืม
อ๋อออกมา
เกิดอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุนะคะ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกจ้างจะต้องได้รับค่าจ้างจากนายจ้างในวันลาป่วยหนึ่งปีสามสิบวันนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าสมมติลูกจ้างรับเกินเกินสามสิบวันรับมาแล้วสามสิบวันแล้วจากนายจ้าง หลังจากนั้นประกันสังคมจ่ายให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามใบรับรองแพทย์
ค่ะ
ครั้งละไม่เกินเก้าสิบวัน
ค่ะ
ปีหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นเป็นโรคเรื้อรังที่รักษายังไม่หายนะคะ ได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าวันค่ะ
ค่ะ
ตามใบรับรองแพทย์เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมาก
ค่ะยินดีค่ะยินดี
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเหรอลูกชิ้นเข้าใจแล้วเหรอ
ค่ะเข้าใจ เข้าใจค่ะ
โอ
เข้าใจแล้วค่ะ
้แล้วท่านรัตดาตอบไม่ต้องดูโพยเลยนะแล้วไม่รู้คำถามก่อนนะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เป๊ะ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 เลย
ที่ให้
ค่
อ่
ความรู้
ะ
า
ค่ะ
โอเคคุณลูกชิ้น
ค่ะ
อืม
สวัสดีครับท่านรัตดาอธิบายตรงนี้ทีคำถามเนี่ยครับกรณีที่หนึ่งถ้าประสบภัยในประสบอุบัติเหตุในขณะที่ทำงานได้อย่างไรกับสองถ้านอกเวลาทำงานได้ยังไงท่านอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันครับ
อืม
ถ้าถ้าในงานเนี่ยคือประกันสังคมดูแลอยู่สองกองทุนนะคะ คือกองทุนเงินทดแทน
ครับ
คือกองทุนที่ดูแลลูกจ้างเนื่องจากการทำเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน อันนี้นายจ้างจ่ายเงินสมทบฝ่ายเดียว
ครับ
ส่วนกองทุนประกันสังคมเนี่ยจ่ายสามฝ่าย คือฝ่ายนายจ้างลูกจ้างและก็รัฐบาล อันนี้คือดูแลเรื่องนอกงานคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตอะไรพวกนี้นอกงานทั้งหมดนะคะ เพราะนั้นก็เลยแยกออกว่าต้องถามผู้ประกันตนก่อนว่าเวลาผู้ประกันตนถามรายการมาหรือต้องบอกว่าเป็นในงานหรือนอกงาน เพราะว่าจ่ายแตกต่างกันค่ะ
อืม
ถ้าเป็นในงานนี่เราจ่าย
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันหยุดงานจ่ายให้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นนอกงานเราต้องให้นายจ้างจ่ายก่อนสามสิบวัน ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
อื
<coughs> นายจ้างต้องจ่ายสามสิบวันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ม ครับ
<coughs> นะคะแล้วก็หลังจากสามสิบวันนั้นลูกจ้างยังไม่หายก็ไปขอใบรับรองแพทย์ต่อมาจากสามสิบวันนั้นแล้วก็ไปยื่นที่ประกันสังคมนะคะเขาจะจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างครั้งละไม่เกิน เก้าสิบวัน
ครับ
นะคะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างค่าจ้างสูงสุดเขาตอนนี้ก็ยังหมื่นห้าอยู่
ต่อครั้งที่ต่อครั้งที่ที่เจ็บป่วยใช่ไหมครับ
อืม
ที่ที่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะต่อครั้งที่ออกใบรับรองแพทย์
พอหายไปแล้วปั๊บ ฮะ อ๋อต่อครั้งที่ออกใบรับรองแพทย์สมมุติว่า
อืม ค่ะ ไม่เกินเก้าสิบวันต่อครั้ง
ค่ะ
ถ้าถ้าอาการสมมุติไปเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วมีใบรับรองแพทย์ไปครั้งแรกก็ใบหนึ่งก็ไม่เกินเก้าสิบวันแล้วต่อมาจากจากอาการจาก จากปัญหาเดียวกันนี่แหละที่ยังไม่หายเรื้อรังมาเนี่ยแล้วก็ถ้าจะ
จากเดิมอืม
ค่ะ
ดักเบิกอีกก็ต้องไปขอใบรับรองแพทย์ใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ต้องมีใบรับรองแพทย์ทุกครั้ง
แล้วก็จะได้สปประกันสังคมก็จะจ่ายให้อีก
ได้อีกเก้าสิบวัน
อืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นแผลเรื้อรังแล้วรักษาไม่หายเช่นเราไปดามเหล็กแล้วแผลมันไม่ติดกระดูกไม่ติด
ครับ
เขาเรียกว่าโรคเรื้อรังจะได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าวันตามใบรับรองแพทย์เลยค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
สามร้อยหกสิบห้าวัน
ทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีสายหนึ่งที่ตั้งคำถามมากรณีว่าเป็นผู้ประกันตนนะครับแล้วก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลประกันสังคมแล้วจะเหมือนว่าโรงพยาบาลประกันสังคมที่รักษาเนี่ยรักษาไม่ได้ก็ส่งตัวส่งต่อ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ค่ะ
การส่งต่อตรงนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ยังไงต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมเพราะว่ารายนี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าถูกเรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ถ้าถูกเรียกร้องเรียนมาเลยนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าโรงพยาบาลที่เขาเลือกไว้อะนะคะ รักษาไม่ได้ต้องต้องโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าที่มีเครื่องมืออุปกรณ์ทันสมัยหรือหมอเฉพาะทางที่เขาต้องส่งต่อไปรักษาโรงพยาบาลที่ท่านเลือกที่ผู้ประกันตนเลือกต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดแม้กระทั่งส่งตัวผู้ประกันตนไปที่โรงพยาบาลที่จะรักษาให้ค่ะ
อืม
ค่ารถขนรถนำตัวไปอย่างนี้ใช่ไหมส่งรถอ๋อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเขารักษา
ต้องรับผิดชอบทั้งหมดค่ะรับผิดชอบทั้งหมด
เขารักษาอยู่โรงพยาบาลกอไก่โรงพยาบาลกกอไก่เรียกรถพยาบาลส่งไปก็คือค่าจ่ายโรงพยาบาลต้นทางต้องรับผิดชอบทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น
แต่จะมีจะมีจะมี ต้องแต่ถ้าจะมีข้อยกเว้นก็คือผู้ประกันตนร้องขอห้องพิเศษ
ครับ
อืม
ค่ะที่เกินจากสิทธิ์เขาอะนะคะเขาก็อาจจะสมมติว่าห้องห้องผู้ประกันตนเนี่ยห้องละแปดร้อย อ่าห้องพิเศษเนี่ยห้องละพันห้าเขาต้องจ่ายส่วนต่าง
ครับ
จากแปดร้อยนั้นนะคะไม่ใช่จ่ายหมดนะคะจ่ายแค่ส่วนต่าง
อืม แต่แค่ส่วนต่างอันนี้ที่ตามคำร้องขอเนาะถ้าโอเคถ้าตอบสนองตามร้องขอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้คุณจ่ายส่วนนี้นะแต่ว่าถ้าโดยระบบสป
ใช่ค่ะถ้าไม่ร้องขออะไรเลยลง ค่ะโรงพยาบาลตามบัตรต้องรับผิดชอบทั้งหมดทั้งค่ารักษาค่าอะไรทั้งหมดเลยแต่จะมีประเด็นหนึ่งนะคะที่ว่าถ้าโรงพยาบาลที่เราเลือกไว้เนี่ยผู้ประกันตนเลือกไว้ส่งต่อไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลกส่งไปโรงพยาบาลขอ
ครับ
ก็ส่งไปรักษาแล้วแต่เป็นคนไข้นอกกลับไปบ้านแล้วพอครั้งที่สองหมอโรงพยาบาลขอน่ะนัด ผู้ประกันตนต้องมาขอใบส่งตัวจากโรงพยาบาลกก่อนนะคะโรงพยาบาลที่เลือกก่อนนะคะห้ามไปเองถ้าไปเองนะเขาจะไม่รับผิดชอบค่ะ
อืม อ๋อ
อืม ต้องมีใบส่งตัวก่อน
ทุกครั้งอะนะทุกครั้งที่ไปใช่ไหม
ทุกครั้งต้องมีใบส่งตัวค่ะยินยอมค่ะเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะรักษาโรคนี้ถึงขั้นที่ว่ารักษาเสร็จแล้วต่อไปก็รักษาตามอาการนิดหน่อยโรงพยาบาลตามโรงพยาบาลที่เขาเลือกก็สามารถรักษาได้โดยที่เขาไม่ต้องส่งตัวไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องยานอกบัญชีบ้างไหมประกันสังคมเนี่ยครับ
อืม
อ่าถ้าหมอสั่งจะเป็นยาอะไรก็แล้วแต่ได้หมดค่ะ ถ้าหมอสั่งถ้าไม่ร้องขอ
อ๋อถ้าเป็น
พวก
ถ้าเป็นใบสั่ง
อ๋
แม้แต่ข้าราชการ
ยาของคุณหมอ
อเหมือนกัน
เองเช่นเดียวกันค่ะ
อื
ค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า
ม
อ้าว หมอสั่งมาก่อนหน้านี้ไม่เห็นโอเคอยากเปลี่ยน อันนี้คือเราต้องรับผิดชอบในส่วนนี้เอง ถูกต้องไหมคะ
ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นยานอกบัญชีที่คือคือไม่ได้เป็นยานอกบัญชียังไม่เข้ายาบัญชียาหลักเนี่ยเขาจะให้
ค่ะ
ถ้าร้องขอเคยเคยใช้ยานี้แล้วดีอยากจะใช้ยานี้ต้องจ่ายเองแบบนี้ค่ะ
เออค่ะชัดเจน
อืมโอเคชัดเจนนะครับท่านรัตดาครับด้วยความเคารพและก็คิดถึงท่านรัตดาแซ่ลีนะครับท่านครับอดีตโฆษกสำนักงานประกันสังคมจะได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชวนท่านมาทดสอบความรู้อยู่เรื่อยๆนะท่านนะ
ค่ะค่ะ
<laughs>
ดีค่ะ